คุณผู้ชมคะแต่ถ้าหลายคนนะคะชอบไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะวันนี้ค่ะใหม่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะร่วมกันไถ่ชีวิตโคกระบือกับสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยนั่นเองนะคะเขาก็จะมีการทำบุญในเรื่องของการไถ่ชีวิตโคกระบืออยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วก็เลยอยากเชิญชวนคุณผู้ชมให้ไปร่วมกันเพราะนอกจากจะได้บุญจากการไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วนะคะยังสามารถที่จะได้บุญช่วยเหลือผู้พิการตาบอดทั่วประเทศอีกด้วยเรื่องราวดีๆแบบนี้ใหม่นำมาฝากคุณผู้ชมให้ไปได้รู้จักและได้ชมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สมาคมประชาคมคนตาบอดไทย เราไปติดตามโครงการดีๆ โครงการไถ่ชีวิตโคกระบือ ไปติดตามชมกันเลยครับ
คือจริงๆ ที่มาโอกาสพิเศษคราวนี้ก็ต้องทานทำบุญ วันเกิดให้คุณแม่คุณแม่ผมอะซึ่งอายุ ก็เก้าสิบแปดย่างเก้าสิบเก้าก็ คิดว่าจะมาไถ่ชีวิตโคกระบือก็เพลินคิดว่าอันนี้เป็นกิจกรรมที่ ไม่ใช่เฉพาะช่วยเหลือ สัตว์ใช่ไหมที่ช่วยเหลือสมาคม คนตาบอดเขาด้วย เขาจะได้เอาโค ไปให้กับสมาชิกเขา
โคกระบือที่ได้รับการไถ่ชีวิตในวันนี้ทางสมาคมจะนำไปมอบให้คนตาบอดและครอบครัว ที่จังหวัดนครพนมทั้งหมด สามสิบสี่ ครอบครัว หกสิบแปด ตัว โดยแบ่งออกเป็น โค สี่สิบหก ตัวและกระบืออีก ยี่สิบสอง ตัว แต่นอกจากนี้หลังจากที่ไปนครพนมแล้วก็จะเดินทางไปจังหวัดมุกดาหารโคอีก สามสิบสอง ตัวครับ
คือนอกจากได้บุญกับเราแล้วเนี่ยนะแล้วช่วยเหลือสมาคมช่วยเหลือคนตาบอดนะ แล้วก็สัตว์ก็จะได้ ไม่ต้องไปถูกฆ่า
อยากจะขอเชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธา นะคะ ได้ร่วมกันร่วมมือกันบริจาคเพื่อช่วยเหลือชีวิตสัตว์ และก็ช่วยเหลือให้ คน ตาบอดได้มีอาชีพในการดำรงชีวิต ในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ
เห็นเขาบอกว่าเออทำบุญแล้วก็ไถ่น้องวัวเสร็จแล้วก็ให้คนได้คนตาบอดตาบอดเนี่ยได้ทำงาน อยากให้คนตาบอดนะคะ ก็ได้มีอาชีพ แล้วก็อยากจะ ให้ทุกคนมีรายได้นะคะ
วันนี้เป็นวันที่ สอง เมษายน พศ สองห้าหกหก ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่ง พระองค์ท่าน เป็น เจ้าฟ้านักพัฒนาสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ก็ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ ได้ทรงดูแลประสงค์นิกรคนไทยโดยเฉพาะที่เป็นคนตาบอดทั่วประเทศตลอดมา ก็เลยได้จัดกิจกรรมวันนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านด้วยครับ
คณกิจมัชชิมารายงานจากอำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี
นี่แหละค่ะเขาก็มีตลอดเนาะกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ
อืม
ไปร่วมกันไถ่ชีวิตโคกระบือได้นะคะกับสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย
เมื่อกี้เห็นแล้ว